มันเกี่ยวกับคนมีศีลมีสมาธิมีปัญญาบ้าง เอ่อมีความประมาทไหม
เอ๊ะ แต่ แต่ชาวบ้านชนบทนี่นะเกี่ยวนะอาจารย์ปู่ถ้าจะทำอะไรเนี่ยต้องไปหาพระไปหาพ่อหนานไปหาผู้รู้ สาธุอย่างไปตั้งเจ้าที่อ่ะเจ้าทางอ่ะ ส่วนมากจะไปหาพ่อหนาน มัคคทายกอ่ะสาธุ
เพราะความไม่รู้ไง เขาไม่รู้ว่าพุทธองค์กล่าวอะไรไว้ไง เขาไม่เคยศึกษาไม่เคยเรียนไม่เคย ไม่เข้าใจว่าพุทธองค์ได้พูดอะไรไว้บ้างเขาไม่ได้เขาไม่เคยเรียนเนี่ย แล้วพระก็ไม่เคยเรียนก็มี พระก็ไม่รู้ เพราะมันเรียนยังมันเรียนไม่ถึง
โอ้ย ก็ญาติโยมไปหาว่าไม่รับว่าไม่ทำก็ไม่ได้นะอาจารย์ปู่ก็ ก็ประชาชนไปหา
ก็คิดว่าเป็นประเพณีแล้วกัน อย่าไปคิดอย่างอื่นมันได้อยู่
ใช่ ผมผมได้ยินพระอาจารย์บุญชอบว่าอะไรอะไรก็ลงที่พระ
ก็
พระไม่ดีก็ว่าพระ เอาเงินให้ก็ว่าพระใช้ก็ว่าพระผมแอบยิ้มอาจารย์บุญชอบพูด มีวันหนึ่งอ่ะ <laughs> อะไรก็โทษพระหมดอาจารย์บุญชอบก็บ่นอยู่นะแต่ผมก็ว่า บางสิ่งบางอย่างอ่ะต้องอารมณ์อร่วยกันเนาะ อาจารย์ปู่ว่าไง
ก็เห็นก็ว่าพระ ถือเงินได้ไม่เกิน ไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยนะ แต่จริงๆแล้วอยู่ที่เจตนามากกว่า กรรมมันจะเกิดจากเจตนา เรามีเจตนาอะไรอ่ะที่ถือเงิน เอามากรรมก็เกิดตามนั้นเลย เจตนาจะถือเงินเอาไว้เอาไว้ให้สาวหรือเปล่า หรือว่าจะถือเงินไว้เพื่อจะสร้างศาลาอะไร มันไม่เกี่ยวหรอกมันมันเกี่ยวกับเจตนาเนาะเจตนา เป็นตัวกรรมเนาะ กรรมดี ถือเงินไว้เพื่อทำดี เพื่อช่วยอ่าอ่าอ่าสร้างโรงเรียน สร้างวิหารเพื่อให้พระอาศัย กันร่มกันฝนอะไรเงี้ย ปล่อยให้พระตากแดดเนี่ย นะมันก็ไม่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม อยู่ที่เจตนาน่ะพุทธองค์บอกเจตนาเป็นเป็นกรรมไง กรรมดีก็เจตนาดีก็กรรมดี เจตนาไม่ดีก็กรรมไม่ดีอะไร จะไปห่วงเยอะ ในเรื่องพวกนี้
ใช่ อาจารย์ปู่ผมอยากจะเล่าวัดอุโมงค์ค่ายคุณธรรมที่ผมไปอบรมมาก่อนนะเขาจะมีศาลาหลังเดียวนะศาลากว้าง มีชั้นเดียวแล้วก็พระเนี่ยก็จะตั้ง อยู่อยู่เป็นจุดเป็นจุดรอบๆแล้วก็ แล้วก็นักศึกษาก็จะนอนเป็นแถวผู้หญิงนอนแถวหนึ่งผู้ชาย นอนอีก ที่หนึ่ง ไม่ไม่มีอะไรใหญ่โตวัดอุโมงค์อ่ะอาจารย์ปู่สาธุ
วัดไหนก็เหมือนกัน ถ้ามันไม่ ไม่จำเป็น เอาที่จำเป็นนะ สร้างใหญ่โต ก็เสื่อมสลายเหมือนเดิม เคยเห็นโบสถ์จมไปครึ่งโบสถ์มีไหม แถวปทุมไปดูเลย โบสถ์โบราณเนี่ย <laughs> จมไปครึ่งโบสถ์ ไม่รู้จมไปไง
น้ำท่วมเหรอ น้ำท่วมเหรอ
จมไปในดินน่ะ
เอ้า
<laughs> โผล่ขึ้นมาครึ่งครึ่งโบสถ์นะ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร มันเก่าจัดหรือเปล่า หลายปีดีดักนะ
อ๋อ ดินทรุด บ้างหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรณีสูบก็ไม่รู้นะเมื่อก่อนเขาว่าธรณีนะถ้าดินถล่มอ่ะ
ไม่หรอกมัน มันมันผ่านกาลเวลามานานไง มันก็คงจะยุบไปหรือว่า ดินมันสูงขึ้นมาทีหลัง แผ่นดินนี่มันสูงมาเรื่อยๆนะ
ครับ อาจารย์ตาวินัยเข้ามานานละเชิญอาจารย์ตาวินัยในเสื้อหลก ดอกลายคุยกับอาจารย์ปู่หน่อยโอ้จะหยุดฟังแล้วครับสาธุ อาจารย์จานิตคุยได้นะไปลอยกระทงมาแล้วเหรอ อาจารย์ปู่ตำนานลอยกระทงแม่น้ำคงคาเนี่ยตำหลักจริงๆอ่ะ หมายถึงอะไรอาจารย์ปู่ผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปนะก็ไปตาม ประเพณีอ่ะ
อย่าไปคิดเยอะ มันเป็นประเพณี ประเพณีเขาว่ากันก็ว่าอยากเราอยาก อยากสนุกเราก็ไป ขี้เกียจเราก็รู้อยู่ว่า อยู่กับโลกอานาปานสติดีที่สุด ถือศีลอยู่กับบ้าน ศีลเราก็บริบูรณ์ ทำอานาปานสติ รู้ลม จิตอธิษฐานการงานจิตอธิษฐานการนอนสบายๆ หรืออยากจะไปเที่ยวก็ไม่ได้ว่า ก็ทำได้หมดอ่ะเนาะ ที่สบายใจอ่ะ
ครับ
ไปเที่ยวแล้วไป
ตั้งแต่ผม
ขาลากมานะ เขาจุดพลุใส่ก็ขาลากกลับบ้านนะ
<laughs> สวัสดีอาจารย์จอมใจไปลอยกระทงมาแล้วเหรออาจารย์จอมใจกำลังพูดถึงลอยกระทง
อ๋อ ลอยในเน็ตเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่า ผ่านไปอ่ะ ยังไม่มีใครขายกระทงเลยครับ แถวที่ผมอยู่นี่ก็เขาจัดงานนะครับ เขาให้ไปลอยกระทงได้ แต่เขางดแสงสีเสียงครับ ห้ามจุดพลุห้ามจุด พวกโอ่งพวกอะไรทั้งนั้นครับ ก็เลยเงียบๆครับลอยแบบเงียบๆครับ เพราะพวกหมอลำพวกคอนเสิร์ตพวกดนตรีเขางดหมดครับ
อ๋อไว้ ไว้ทุกไว้ทุกให้ตามความเหมาะสม ใช่ป่ะอาจารย์ปู่
ใช่ใช่ ก็ดีสงบดี ประหยัดด้วย สงบประหยัด ได้สมาธิอีกต่างหากได้ความสงบสงบ เออที่นี่สงบอยู่แล้วตาสงบเลยไม่เข้ามา แต่
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เข้า <laughs> ยังยังไม่ได้กินข้าวเลยอาจารย์สงบเรื่องอะไรเขาโอ ขอโอแล้วเมื่อกี้ว่าเรื่องข้าวหน่อยคิดถึงห้องสันติเมธีธรรม ทั้งอาจารย์สงบทั้งอาจารย์หัวโขนน่ะ <laughs> สาธุ
มีใครเชิญเข้ามายังอ่ะ
อ๋อ เข้าแล้วเข้าแล้วแต่ เห็นส่งอะไรเยอะแยะอยู่อ่ะเขาคงกลัวผู้พันกิติพงศ์เพราะว่าผมว่าถ้าเข้ามาแล้ว อย่าอย่าดื่มเบียร์มากอย่าคุยเรื่องอื่นเยอะอย่าแทรกเรื่องอื่นเยอะนะเดี๋ยวเขาลบอีกถ้าโอเชิญอีกเดี๋ยวโอก็โดนลบไปด้วยนะเขาก็หัวเราะ
เออ ก็ ครับ คือใช้วาจาไม่สุภาพ อ่าแล้วก็ไม่ให้เกียรติผู้อื่น จะถามผู้อื่นก็ไปถามแบบดื้อๆ ถ้าถามดื้อๆนี่มันก็เหมือนไม่ไม่ อ่าไม่ไม่งามมันไม่งามไง คนที่กล่าวธรรมเนี่ยต้องกล่าวแบบงามไงงามในท่ามกลาง งามในที่สุด งามในเบื้องต้น ถ้ามันไม่งามฟังดูแล้วมันก็ไม่งาม ฟังดูแล้วเหมือน
ใช่
เหมือนกวน <laughs> กวนจุดๆๆ ครับ
สวัสดีอาจารย์บูญ เชิญเชิญเชิญมีอะไรคุยก็คุยเลยวันนี้วันพระวันลอยกระทง ไปไหนมาบ้างอาจารย์บูญ เปิดไมค์คุยได้
เอาเชิญให้ทักทายกันก่อน
ครับเอกครับ นมัสการอาจารย์ปรีดา อาจารย์บุญชอบ อาจารย์นิด อาจารย์กิติพงศ์อาจารย์พงศ์ อาจารย์ตาวินัยและอาจารย์จอมใจ ก็ นี้วันลอยกระทง เป็นวัน พระจันทร์เต็มดวงอ่ะ น้ำไม่ค่อยนองเต็มตลิ่งแล้ว บางที สมัยตอนเด็กๆลอยกระทงส่วนมากแล้วน้ำมันจะเต็มตลิ่ง แต่บางเป็นเรื่อง
พี่บูธตอนนี้เจ้าพระยาน้ำไม่ได้เต็มตลิ่งน้ำล้นตลิ่งอยู่ครับตอนนี้เจ้าพระยาเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยน้ำล้นตลิ่งนั่นเลยครับตอน
ท่วม อ๋อล้นตลิ่งแล้วนะ
บ้านผมก็ลดสปริงเวย์แล้วตอนเนี้ยได้สองวันละ
เพราะว่า เพราะว่าวันลอยกระทงเนี่ย มันมันน้ำมันนองไง ซึ่งซึ่งซึ่งเขาก็ เขาก็ ประจวบเหมาะกับ เอ่อเป็นประเพณีหน้าฝนนะนะ แล้วก็มีเข้ามาแต่งเพลงกระทงหลงทางอะไร หรือว่า วันสงกรานต์มาลอยกระทงอะไรก็ มันก็ผิดเพี้ยน ไปจากความเป็นจริง อันนี้ก็ผู้ที่ เอามาก็เรียกเอาเอามา ทำเป็นเรื่องตลกสนุกสนาน ครื้นเครง การการที่เรา เอ่อขอพร พระแม่คงคาเนี่ย มันก็เป็นความเชื่อ ความเชื่อ จริงๆไม่ไม่เกี่ยวกับเชื่อ เชื่อทางพุทธศาสนา น่าจะเป็นประเพณีนิยมของพราหมณ์ ที่เขาก็ ก็ก็ถือว่า เขามีความศรัทธาใน ในแม่น้ำในอะไรพวกนี้นะ แล้วก็คิดว่าน้ำนั้นอาบน้ำ ล้างก็สามารถที่จะ ทำให้ เราแก้บาปแก้กรรมได้อะไรประมาณนี้ครับครับ
ก็เป็นเรื่อง <coughs> ของความกตัญญูกตเวที เขาเรียกว่าทดแทนคุณ นี้เขาก็ไม่รู้หรอกว่าการทดแทนคุณเนี่ยทดแทนกันยังไง ก็ไปลอยกระทงให้มันสวยงามซะหน่อย เอาเงินใส่ เราคิดว่าตอบแทนในการใช้น้ำใช้ท่าอะไรเงี้ยนะ อืม ลอยกระทงไปนะ เดี๋ยวจะจัดจัด ประเพณี ทดแทนบุญคุณลมบ้างเนี่ยลมอ่ะเนาะ เอาว่าวไปลอยว่าว <laughs> ดินน้ำไฟลมเนาะ <laughs> แล้วก็ว่ากันไปอันนี้ก็
ก็ที่เชียงใหม่ที่เหนือเขาลอยยี่เป็งอ่ะเขาลอยโคมไฟอ่ะเชียงใหม่ทางเหนือครับเขาลอยโคมไฟ
เรียกปล่อยอะไรปล่อยผีปล่อยสางเหรอหรืออะไร หรือปล่อยดวงวิญญาณอะไร
นี่ต้องถามคุณสวัสดิ์ยศธรรมครับเพราะเขาอยู่พื้นที่อ่ะลอยยี่เป็งพอดีอ่ะคุณโออ่ะ
ครับทางเหนือ ก็ปล่อยโคมไฟกัน เยอะแยะก็ตามประเพณีเขาก็ว่าปล่อยผีปล่อยสางบางคนก็ว่า อยากให้เทวดารับรู้ว่า ได้ทำดีแล้ว ภาวนาว่าให้รักกันนานๆ